วันนี้จะมาสมัคร นักเรียนนะคะ สมัครคนที่สนใจเข้าเรียนคอร์สออนไลน์กับแจ๋วนะคะ เป็นคอร์สออนไลน์ที่เปิดสอนนะคะ เปิดสอน รุ่นพิเศษเลยค่ะ เป็นรุ่นแรกสำหรับตัวแจ๋วเองนะคะ สำหรับคนที่สนใจที่จะเรียนคอร์สเรียนการสร้าง กลุ่ม ใน Facebook นะคะ ก็ ขอเชิญชวนเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้ขอขอเชิญทุกคนนะคะ เข้าเข้ามานะคะ คนที่สนใจเนี่ยค่ะ เข้ามาสมัครนะคะ เป็นนักเรียนรุ่นแรก นะคะ แล้วเราจะมีการสอนดีๆสำหรับการเรียนออนไลน์ให้กับทุกคนนะคะ เราจะมามาดูว่าการที่ เราจะสามารถสร้างกลุ่มนะคะ กลุ่ม สำหรับคนที่ยัง ไม่มีกลุ่มนะคะ ไม่มีกลุ่ม Facebook เนี่ย แล้วมีจุดมุ่งหมายหรือมีมีวัตถุประสงค์ในการที่จะทำกลุ่มนะคะทำกลุ่ม นะคะ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะสำหรับทุกคนนะคะ ก็วันนี้มาพบกันนะคะ ตอน ก่อนนอนนะคะ ก็ หลายวันแล้วนะคะ ที่ไม่ได้ไม่ได้มานะคะ ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ทุกคนคร่ำหวอดกับการเรียนนะคะ นะคะ เรียน moomall นะคะ เขาสอน เอ่อเต็มที่เลยนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะเราก็ใช้เวลานะคะในการพัฒนานะคะ พัฒนาตัวเองในในการที่จะเข้ามานะคะ ในในโลก ออนไลน์นะคะ มามาทำงานออนไลน์อย่างเต็มตัวเลยนะคะ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ เพราะว่างานออนไลน์ก็คืองานที่อยู่ในบ้านเราสามารถทำตอนไหนก็ได้นะคะ ทุกคนนะคะ เราสามารถที่จะทำงานตอนไหนก็ได้จริงๆนะคะ ก็ ยินดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้รู้จักนะคะ หากเพื่อนๆที่จะเข้ามาแล้วได้ได้มาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ตอนนี้จะเปิดคอร์สนะคะ เป็นคอร์สรุ่นแรกนะคะ แล้วต่อไปถ้าผลตอบรับดีนะคะ ผลตอบรับดีเนี่ย ก็จะเปิดคอร์สอื่นๆอีกนะคะ ฟรีนะคะ คุณไม่ต้องเสียตังค์นะคะ ไม่ต้องเสียตังค์ ไม่ต้องเสียตังค์เลยนะคะ ก็เข้ามาเรียนด้วยกันนะคะ ทุกคนนะคะ เราจะได้ มีความรู้นะคะ เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ เราสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะคะ คือเรียนเนี่ย คือเอ่อเรียนแบบกันเองนะคะ กันเองคือว่า ใครไม่เข้าใจอะไรนะคะ ก็คือจับมือสอนนะคะ สอนกันเองเลยนะคะ สำหรับ ทุกคนที่อยากอยากรู้นะคะ ก็คือว่าเรามาเรียนรู้แล้วก็ไปด้วยกันนะคะ สำหรับ moomall ตอนนี้นะคะบอกเลยว่า เข้มข้นมากๆนะคะสำหรับการที่จะ ขยายแล้วก็เติบโตนะคะเติบโตนะคะเรามี สิ่งที่ดีๆเยอะมากมายเลยนะคะตอนนี้นะคะก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนเข้าเข้าเข้ามานะคะเชิญชวนเลยนะคะบอกต่อเลยนะคะสมัครฟรีค่ะสมัครฟรีนะคะแต่อาจจะมีพิเศษนิดนึงคือนะคะอยากให้ทุกคนร่วมกิจกรรมนะคะอยากให้ทุกคนร่วมกิจกรรมกับแจ๋วด้วยก็คือว่าเมื่อเมื่อเข้ามาแล้วจะเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันแล้วค่ะลองโหลดแอปพลิเคชัน moomall นะคะอ่าแล้วใช้รหัสผู้แนะนำ B วี เจ ศูนย์ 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 สาม ห้า หรือว่า บี เอ ศูนย์ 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 สี่ สอง นะคะโหลดแอปพลิเคชัน moomall เข้าไปแล้วก็ไปเลือกสินค้าอะไรก็ได้ในแอปพลิเคชัน moomall ค่ะทุกคนนะคะ เข้าไปเลือกสินค้าในแอปพลิเคชัน moomall นะคะแล้วก็สั่งสินค้าหนึ่งชิ้นนะคะเรามาร่วมกิจกรรมนะคะกิจกรรมด้วยกันแล้วก็คอร์สการเรียนนี้นะคะก็จะสอนระยะสั้นนะคะวันหนึ่ง น่าจะประมาณสักสองชั่วโมงนะคะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะเสาร์อาทิตย์ช่วงบ่ายนะคะก็เราก็จะมาเรียนก็วันหนึ่งก็สองชั่วโมงนะคะ น่าจะเป็นประมาณวันคอร์สแรกเนี่ย คือกำหนดนะคะก็ไม่ได้ตายตัวว่าเออทุกคนแต่แต่ขอว่าสิบหก สิบเจ็ดหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราก็สามารถที่ถ้าไม่สะดวกในการเรียนก็อาจจะไปวันถัดไปก็ได้นะคะเออเราเราก็มาเรียนเริ่มเริ่มต้นจากพื้นฐานก่อนนะคะก็พิเศษสิบคนเท่านั้นค่ะคอร์สนี้นะคะเอ่อก็ จะสอนนะคะบอกวิธีการเชิญคนแล้วทำยังไงกลุ่มเราจะคึกคักนะคะก็ เลยใช้ ช่องไลฟ์นี้นะคะในการประชาสัมพันธ์นะคะ ในการประชาสัมพันธ์บอกต่อถึงเพื่อนๆแล้วก็ คนที่สนใจนะคะเข้ามานะคะ สำหรับ moomall นะคะ moomall ในวันนี้นะคะ moomall ในวันนี้นะคะ ผู้ประกอบการสินค้าเยอะแยะมากมายนะคะหลากหลายเลยแล้วก็ดีๆทั้งนั้นนะคะมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะคะ ทุกใครที่ยังไม่มีแอปแอปพลิเคชัน moomall นะคะบอกเลยว่าตอนนี้นะคะ ตอนตอนนี้เนี่ย ผ่านเลยไม่ได้เลยนะคะ เลยผ่านไม่ได้ก็ต้อง เข้ามานะคะแล้วก็โหลดเอาเอามาไว้นะคะเพื่อได้ไปช้อปปิ้งนะคะสินค้าเยอะแยะนะคะดีๆทั้งนั้นเลย นะคะทุกคนนะคะก็วันนี้นะคะก็อยากจะแวะมาบอกนะคะแวะมาบอก อ่า ประมาณนี้อ๋อเลยอย่าลืมนะคะแล้วทุกคนอย่าลืมสินค้าในแอปพลิเคชัน moomall ของแจ๋วนะคะก็คือผงซักฟอก S Plus นะคะจะเป็น เจ้าของแบรนด์นะคะ S Plus นะคะ สินค้าผงซักฟอก S Plus นะคะ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะ ได้ตั้ง ห้า เอ็ม ส่วนลดลับนะคะ ส่วนลดลับ ห้า บาท แล้วก็มีแต้มสะสมนะคะ ตั้ง สิบ แต้มนะคะอ่าแล้วก็จะมีผงซักฟอกคิงนะคะ มีสบู่นะคะ เป็น เป็นสบู่คิม คิมซอง สบู่สมุนไพรนะคะสำหรับอันนี้คือเป็นแบรนด์นะคะ เป็นแบรนด์ของเจ้าเองนะ ทุกคนสามารถเอาไปโพสต์ขายได้ ไม่ต้อง คุณไม่ต้องสต็อกสินค้า คุณไม่ต้องซื้อสินค้าเลย สินค้าเป็นแบรนด์คุณภาพมากๆนะคะ ทุกคนนะคะ สินค้าเป็นแบรนด์คุณภาพ คุณไม่ต้องสต็อกของ คุณแค่เอาสินค้าไป เอารูปนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอเนี่ยไปโพสต์ขายได้เลยนะคะ ขายได้บริษัทส่งให้ ส่งของให้ คุณไม่ต้องสต็อกของของดีๆ สวัสดีค่ะ โค้ชจีน สวัสดี ไลฟ์ก่อนนอนนะคะ อ่า ไลฟ์ก่อนนอน แล้วก็มีพลังนะคะ พลังเข้มข้นมากเลยนะคะ พลังวันนี้นะคะ อ่า ในห้องนี้นะคะ ยังไม่มีใครนอนเหมือนกันนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ มีพลังนะคะ พลังใจเนี่ย ทำให้เราไม่ง่วงนอนนะคะ สมองนี่มันตื่นตัวตลอดเวลาเลยนะคะ เออ สมองมันตื่นตัวแล้วก็แต่ละห้องนะ ตอนนี้ของmoomallบอกเลยเนี่ยค่ะ กำ- กำลังแบบคึกคักเต็มที่เลยนะคะ เพราะว่าอยากให้กระแสของmoomallเนี่ยไปอยู่ทุกพื้นที่เลยทั่วไทยนะคะ ใครที่ยังไม่รู้จักmoomallนะคะ ทักทายมาเลยค่ะนะคะ ทักทายกดไลค์กดเลิฟกดแชร์นะคะ กดแชร์ นะคะ ให้มันนี่ไปให้มันรู้จักกันไปทั่วนะคะ แล้วก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ฝากคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะคะ ว่าmoomallคืออะไรนะคะ ทักมาเลยนะคะ อ่า ทักมานะคะ ทักมาในไลฟ์แล้วก็ใน เอ่อ ทักมา อ่า สำหรับเพื่อนหลายๆคนเนี่ยก็ จะได้เข้าไปตอบให้ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้moomallนะคะ เปิดให้ทุกคนเข้ามาแล้วก็มีห้องเรียนรู้ต่างๆเยอะแยะมากมายค่ะ ทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้นะคะ ไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทเลยนะคะ เขามีการพัฒนานะคะ เพื่อที่เราจะก้าว เอ่อ ก้าวเข้าไปนะคะ ก้าวให้พัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวตนแบบฟรีๆด้วยนะคะ เพื่อนๆ อ่า ฟรีทุกห้องเลยตอนนี้นะคะ รับสมัครเลยค่ะ ใครอยากเรียนรู้เรื่องออนไลน์นะคะ แล้วอยากมีโค้ชผู้นำที่เก่งๆ อยากเจอโค้ชผู้นำที่เก่งๆนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแจ๋วจะเป็นโค้ช อาจเป็นโค้ชฝึกหัด เรามีโค้ชที่เก่งกว่านี้เยอะเลยนะคะ แล้วหลากหลายด้วย จะเอาสไตล์ไหน จะคุณชอบสไตล์ไหนนะคะ คุณคอมเมนต์มาเลย แล้วก็ไปเรียนด้วยกันกับเรานะคะ นะคะ บอกเลยว่ามาเรียนด้วยกัน เราไม่มีว่า เอ้ย เอ่อ ไม่มีว่า เอ้ย คุณจะต้องทำยอดเท่านั้นเท่านี้ คุณ เอ่อ มาบังคับให้คุณต้องซื้อของ เอ่อ สต็อกของไม่มีค่ะ นะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหา งานออนไลน์นะคะงานออนไลน์อยู่หรือว่าต้องการขายออนไลน์เนี่ยบอกเลยว่าเข้ามา moomall ไม่ผิด นะคะไม่ถูกต้องที่สุดเลยนะคะมาหาสินค้าจากใน moomall เนี่ยไป ขายไปทำการตลาดได้นะคะโดยต้องโดยที่คุณไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะสำหรับใครที่มองหาโอกาสนะตอนนี้นะคะบอกเลยว่า เหมาะที่สุดนะคะ moomall เหมาะที่สุดเลยนะคะ ก็ เข้าถ้าสงสัยนะคะสงสัยหรือว่าเข้าไม่เป็นนะคะให้ทักมาให้สอบถามมาเลยไม่ต้องเกรงใจนะคะสำหรับตอนนี้ไม่ต้องเกรงใจนะคะทุกคนนะคะก็ อยากเข้ามาประชาสัมพันธ์อีกนะคะทุกคนเข้ามากันเยอะๆเลยนะคะเข้ามากันเยอะๆนะคะแล้วจะเป็นแอปที่ทันสมัยมากๆนะคะต่อไปแอป moomall จะเป็นแอปที่ทันสมัยมากๆนะคะอยากจะ ฝากให้ทุกคนนะคะไม่ไม่มองข้ามนะคะไม่มองข้ามแอปดีๆตรงนี้นะคะ อ่าค่ะแล้วทีนี้เดี๋ยว พรุ่งนี้นะคะแล้ววันต่อๆไปเรามาเจอกันใหม่นะคะทุกคนนะคะใครสนใจทัก กันมาได้นะ นะคะแล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ โอ้ใครเข้ามา ใครเข้ามาทักนิดนึงจะจบแล้วนะคะ ทักทายกันหน่อยค่ะใครเข้ามานะคะ เออใครเข้ามาตอนนี้นะคะ อ๋อเข้ากำลังเข้ามาเหรออ๋อโอเคโอเค คุยต่อได้ค่ะยังไม่นอนกันใช่ไหมคะทุกคน นะคะโอ้ยิ่งยิ่งพลังมูมอตอนนี้นะคะมีการประชุมมีการคุยกันต่อนะคะแต่ว่าไม่ได้ ซีเรียสไม่ได้เครียดอะไรนะคะคุยกันได้ทั้งวันค่ะ อ่าคุยกันได้ทั้งวันเลยสำหรับ moomall นะคะ เอ่อแล้วตอนนี้นะคะใครที่ ต้องการนะคะ สินค้าดีๆนะคะอย่างมีอาหารไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนดีๆนะคะสำหรับคนที่ชอบ ดื่มคอลลาเจนนะคะ คุณเข้ามาที่ในแอปพลิเคชัน moomall คุณจะเจอแอปพลิเคชันเอคุณจะเจอคอลลาเจนที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะเป็นอาหารเขาเรียกว่าเป็น superfood นะคะด้วยพลังนะคะที่ เล็กแล้วก็ สามารถที่จะ เขาเรียกว่า ละลายน้ำแล้วก็ดูดซึมได้ดีมากๆเลยสำหรับผลิตภัณฑ์คอลลาเจนนะคะที่จะมีพลังได้ทุกวันนี้นะคะมีพลังนะคะเกินอายุแล้วเนี่ยตอนเนี้ยนะคะ อายุไม่เกี่ยงค่ะพลังพลังจะพลังจะเยอะมากเลยค่ะอายุไม่เกี่ยงนะคะตอนนี้เขาพลังเยอะก็คือว่าเราได้กินคอลลาเจนอ่าเราได้กินคอลลาเจนนะคะ คอลลาเจน ทุกวันนะคะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่นสบายตัวนะคะบิงโกคอลลาเจนค่ะทุกคนนะคะบิงโกคอลลาเจนจะนะคะเสริมสร้างพลังให้เรานะคะสดชื่นนะคะทั้งวันนะคะไม่เหนื่อยอ่าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ